หวัดดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ นาง Chanel นะคะ คลิปนี้ก็เมนู นี่จ้าพี่น้องปลาทูตัวใหญ่ๆจ้า อันนี้ก็ไข่ตุ๋นนะคะ อันนี้ก็ปลาหวานนะคะ พี่น้องจ๋า ปลาหวานของเราที่เราเอามาจากเมืองนอกนะคะ นี่จ้าพี่น้องแซ่บๆจ้า ปลาหวานจ้า นี่ก็น้ำจิ้มเมี่ยงปลานะคะ อันนี้ก็ปลาทูนะคะ อันนี้ก็ปลาเซ ของประเทศสวีเดนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เราทอดเมื่อวานแล้ว แล้วเราก็บี้ ให้มันให้มันละเอียด เส้นหมี่กับเส้นขนมจีนนะคะ อันนี้ก็ไข่ตุ๋นนะคะ อันนี้กล่องนี้ก็ปลาหวานนะคะ อันนี้ก็ปลาทูจ้า เมนูเราก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ คือตำบักหุ่งจ้า คลิปนี้ก็ ตำบักหุ่งนะคะ น้ำปลาจ้า น้ำปลา น้ำปลาเราก็จะใส่นิดหน่อยนะคะ นี่ ส้มตำแซ่บๆจ้า อันนี้ก็ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ในครกนี้มีพริกกระเทียมจ้ะพี่น้องจ๋า มีพริก มีกระเทียม มีมะเขือเทศ มีมะนาว และก็มีกุ้งแห้งนะคะ ต่อไปก็มะนาวนะคะ เราไม่ชอบเปรี้ยวค่ะ เราใส่ไปชิ้นเดียวก็พอนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่เปรี้ยวเดี๋ยวค่อยมาเติมกันใหม่นะคะ ต่อไปก็น้ำปลาร้านะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย เราไม่บอกยี่ห้อนะคะว่าเราใส่ปลาร้ายี่ห้ออะไร ไม่บอกนะคะว่าเราใส่ปลาร้ายี่ห้ออะไร นี่จ้าพี่น้อง เครื่องก็ครบแล้วนะคะ นี่จ้าพี่น้องเราก็ใส่เส้นมะละกอตามไปเลยจ้า ใส่น้ำไปสักหน่อยกันแห้งนะคะ แล้วเราก็มาจ้วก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 เลยจ้า ดูใกล้ๆจ้าพี่น้องจ้า ส้มตำ พี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ อืมอร่อยพี่น้อง แซ่บมากจ้ะแซ่บมากแซ่บมาก นี่จ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บจ้า มากินด้วยกันนะคะ นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า แซ่บหลายแซ่บหลาย อร่อยมากพี่น้อง นี่จ้า <laughs> อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะตักใส่ ถ้วยเลยนะคะ ส้มตำพี่น้องแซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บ อร่อยมากจ้า ส้มตำจ้า พี่น้อง ปลาทูตัวใหญ่ๆจ้าแซ่บๆใหญ่กว่าหน้าเราอีกนะคะปลาทูจ้าแซ่บๆจ้า <laughs> รอแป๊บนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง ผักเรานะคะพี่น้องมีผักชะอมด้วยนะคะ ผักกาดขาวค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินข้าวแซ่บๆกันนะคะพี่น้องจ๋า มาจ้าพี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะคะ อยู่ไกลหน่อยนะคะพี่น้อง นี่จ้าส้มตำ รอแป๊บหนึ่งนะคะ มาจ้า พี่น้องมากินข้าวด้วยกันนะคะ กับข้าวของเรามีแต่ของแซ่บๆนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ปลาทู ส้มตำ อันนี้ก็ไข่ตุ๋นนะคะ มานะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะโอ้ยฝรั่งฝรั่งไม่สบายนะคะพี่น้อง ฝรั่งเจ็บคอไอ โอ้ มานะคะ นี่จ้าพี่น้อง ปลาหวานเรากินคู่กับตำส้มค่ะส้มตำค่ะพี่น้องแซ่บๆจ้ะอร่อยค่ะ พี่น้อง แซ่บหลายนี่จ้ะพี่น้องกับข้าวเราปลาทูจ้ะปลาทูพี่น้องแซ่บๆจ้ะอืม <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะคะส้มตำจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ไข่ตุ๋นนะคะ นี่ส้มตำ อันนี้ก็หัวปลานะคะ <coughs> หัวปลาทอดกรอบๆจ้า อืม แซ่บหลาย แซ่บแซ่บพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปให้ดูใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ